มาครับ กลับเข้ามาสู่รายการศึกรวมพลคนสมุยครับ จังหวะนี้ฮะเนี่ยจังหวะที่พยายามจะศอกกลับแต่ว่าพลาดนะครับ แล้วก็ล้มลงไป เตะขวาเกี่ยวไว้แล้วโดนเหลี่ยมลงไปครับแสนเก่ง เอาละมาดูผลคะแนนกันครับผม
Score point from round three, just one nine ten, just two nine ten, just three ten ten.
เก้าต่อสิบสองเสียงสิบเท่ากันหนึ่งเสียงครับ ยังคงเป็นแสนเก่งที่ได้ไปสองเสียงในยกที่สามนะฮะตอนนี้แสนเก่งนำไปแล้วสองเสียงครับ
มาถึงยกที่สี่สังเกตดูนะครับสีข้างของ
Round four.
มาครับกลางเวทีฮะเดินเข้าไปหมัดหนึ่งสองจากแดเนียล เตะขวามา จากแสนเก่ง เดินเข้ามาเตะขวาแดเนียลแสนเก่งเข้ามาเล่นวงใน ไล่แขน ได้ไหมถนัดหรือเปล่าไม่ถนัดกรรมการต้องแยกครับ
สะสมมากๆไม่ดีนี่ครับ ดาเนียลนี่สังเกตดูที่สีข้างอ้าวต่อยได้มาหนึ่งทีมยันอีก แสนเก่ง ดาเนียล ดาเนียลมาเริ่มออกมานะครับมาถึงยกที่สี่โดนเตะก้านคอครับ
โอ้ย
แม่
ถึงกับชะงักเลยครับแดเนียลถึงกับชะงักเลยแดเนียลถอยครับแสนเก่งเดินเข้าหา แม่
แสนแสนเก่งตอนนี้ออกอาวุธเลยนะครับ เริ่มใช้แข้งเป็นอาวุธนำทางก่อน ลูกเมื่อสักครู่นี่ไม่เต็มข้อนะครับ ขึ้นข้างบนพาดก้านคอนี่ไม่เต็มข้อ
แม่เรียกได้ว่าอย่าได้ดูแคลนดูถูกรูปร่างนะครับเชิงมวยเหลี่ยมมวยยังดีอยู่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้ผ้าใบเหมือนกันนวมเหมือนกันนะฮะ มาครับ แดเนียลเดินเข้าหาถีบสกัดไว้แสนเก่ง แสนเก่งพยายามหาจังหวะแดเนียลเตะขาไป
เจอ
แสนเก่งมองอยู่แดเนียลมองอยู่แสนเก่งถีบขวาเตะซ้าย แม่แดเนียลพยายามจะเข้าทำครับพี่หมีครับ
ดาเนียลนี่พยายามเดินเข้าหาตลอดนะครับ แต่ว่าโดนถีบสกัดมั่งโดนแข้งมั่ง พยายามเดินอีกดาเนียล ถีบขวายันเอาไว้แสนเก่งถีบขวายันอีก ถีบซ้ายยันจับขาได้เอา ออกหมัดมา เริ่มเดินขยับไม่ยอมอยู่กับที่นะครับพยายามหมุนอยู่ตลอดแต่สีข้างของดาเนียลตอนนี้ สีข้างนี่เริ่มไหม้เลยนะครับ วันศอกไม่ถึง เอาละเดินอีกดาเนียลดาเนียลไม่ละความพยายามนะครับพยายามเดินขู่ตลอดออกอาวุธกันมาตลอดเลยครับ ออกแข้งอีกทีนึง ดาเนียลถีบยันเอาไว้แสนเก่งถีบยัน ดาเนียลเดินขยับเข้าหา ต่อยขวาได้ทีนึง เดินอีกอ้าว
โอ้ยโอ้ยศอกศอกจากแดเนียล
แม่
แม่ศอกศอกย้ำศอกย้ำ แม่แสนเก่งก็พยายามที่จะล็อกไว้นะครับกรรมการต้องแยกครับเหลือเวลาอยู่สี่สิบห้าวินาทีแสนเก่งถีบซ้ายดักไว้ถีบซ้ายดักไว้ถีบซ้ายอีกทีเป็นสามครั้งแล้วแดเนียลเตะขวาสูงมาแดเนียลเดินมาโอ้ยโดนหมัดซ้ายแดเนียลหมัดขวาออกอากาศโอ้ล้มไปแล้วครับผม
อ้าว อ้าวอะไรเกิดขึ้นครับมา โอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอันว่าเกิดขึ้นนะครับ แหมในยกนี้นี่เองนะครับ อืม เรามาดูกันนะครับ ศอกของดาเนียล ใช้ศิลปะการใช้อาวุธมวยไทยได้ดีเหลือเกินนี่ครับ สับศอกเป้งลงไปสับอีกทีนึงเอาซ้ำที่เก่าเวลาเดิมอืม ทำเอาแสนเก่งนี่ต้องสุดเลยนะ
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round four, we have your winner, way by of technical knockout, red corner, Daniel W M C สมุย ก็ขอแสดงความยินดีกับ แดเนียลนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยที่ชนะ Technical Knockout ได้อย่างสวยงามไปในยกที่สี่นะครับ